ตอนแรกพี่สมชายก็ประกาศชัดครับบอกว่าไม่เขาจะล้มสาธิตได้
อ่า
ผมกับเลขาธิการพรรคโดยเฉพาะเลขาธิการพรรคครับได้คุยกับท่านสมชาย บอกว่าผมขอ
ฮะ ฮะ
ท่านสมชายก็ยอมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่สนับสนุนสาธิตแต่ก็ไม่ตรงข้าม นะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาอีกเรื่องบ่อนเรือนไทยอะไรเนี้ย ซึ่งตอนหลังก็ผู้ว่าก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีจริงบ่อนเรือนไทย
อืม
ก็มีเฟซปลอมขึ้นมา
อืม อืม
จนพี่สมชายเชื่อโดยสนิทใจว่าน่าจะมีพี่สาธิตอยู่เบื้องหลัง
จังหวัดตรังนี่ในฐานะขุนพลภาคใต้ของพรรคจะเข้าไปสะสางข้อพิพาทพวกเดียวกันเองที่นั่นอย่างไรดีครับ
จริงๆผมอยากเรียนพี่ดนัยว่า ไม่น่ากลัวเหมือนที่พี่พูด นะครับ
อ้าว
มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพี่สมชาย
อ้าวเหรอ ความรู้สึก
กับพี่สาธิต
ฮะ
นะครับซึ่งพี่สมชายเขาก็ไม่ได้เป็น ไม่มีสถานะใดๆเลยในพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
พี่สมชายก็เป็นแค่หัวคะแนนคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งเขาจะช่วยเขตเดียวก็ได้ ช่วย2เขตหรือช่วย3เขตก็ได้
ครับ
นะครับ ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมเพิ่งมารับรู้ทีหลังนะครับ
ครับ
แต่เห็นเลือนลางตั้งแต่ก่อนสมัครนายกอบจ.แล้วครับ
ครับ
ผมก็บอกกับทั้งพี่สาธิตทั้งพี่สมชายว่า เอ้ก่อนลงสมัครเนี่ยลองคุยกันดูสิครับ ถ้าเป็นไปได้มาอยู่เป็นทีมเดียวกัน
ครับ
จะได้ลดความขัดแย้งไปในตัวด้วยจะได้ร่วมกัน พัฒนาจังหวัดตรังกันไปด้วย
ครับ
ก็ตอนแรก ทั้งสองคนบอกว่าโอเคแล้วครับ
อ้าวเหรอฮะครั้งแรกโอเคใคร
ครับตอนแรก
โอเคใครหลีกให้ใครครั้งแรกที่บอกว่าโอเคใครหลีกให้ใคร
ตอนนั้นพี่สมชายบอกผมว่า จะให้โกเล้งเนี่ยมาเป็นนายกแล้วเอาน้องพี่สาธิตมาเป็นรอง นะครับแต่อยู่มาวันหนึ่งก็โทรมาบอกผมว่าไม่ตกลง ตัดสินใจแข่งกันแล้ว ผมก็บอกว่าพี่ถ้าแข่งกันต้องดูให้ดีนะอย่ากระทบกระทั่งกันบ้าง กันมากเกินไปเดี๋ยวมันดูไม่ดี นะครับ พอเลือกตั้งเสร็จนะครับมีการร้องเรียนเกิดขึ้น
เป็นเรื่องเลยซ้ำรอยนครศรีธรรมราชเป๊ะๆเลย
นะครับมีการเป็นเรื่อง ก็ผมก็พยายามบอกพี่ ให้เห็นแก่พรรคนะพี่นะ
อ่า
ตอนแรกพี่สมชายก็ประกาศชัดครับบอกว่าไม่เขาจะล้มสาธิตได้
อ่า
ผมกับเลขาธิการพรรคโดยเฉพาะเลขาธิการพรรคครับได้คุยกับท่านสมชาย บอกว่าผมขอ
ฮะ ฮะ
ท่านสมชายก็ยอมแล้วนะครับ แต่ว่าไม่สนับสนุนสาธิตแต่ก็ไม่ตรงข้าม นะครับ
อืม
แต่หลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาอีกเรื่องบ่อนเรือนไทยอะไรเนี้ย ซึ่งตอนหลังก็ผู้ว่าก็ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีจริงบ่อนเรือนไทย
อืม
ก็มีเฟซปลอมขึ้นมา
อืม อืม
จนพี่สมชายเชื่อโดยสนิทใจว่าน่าจะมีพี่สาธิตอยู่เบื้องหลัง ผมก็ถามพี่สาธิตพี่สาธิตบอกแกไม่รู้เรื่อง
ไอ้เฟซปลอมที่ไปเล่นงานคุณสมชายนั่นเหรอ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แฉเรื่องไอ้บ่อนเรือนไทยด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็จับเอาคุณสมชายไปพันกับไอ้บ่อนเรือนไทยคุณสมชายก็โกรธ
ใช่ครับ
คุณสาธิตบอกว่าผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง
ไปอ้าง ใช่ครับถามพี่สาธิตพี่สาธิตบอกไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่ว่าพี่สมชายเชื่อโดยสนิทใจว่าพี่สาธิตอยู่เบื้องหลัง
อืม อ่า
นะครับ
อืมอืม
ซึ่งกลายเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วครับทีนี้ไม่เกี่ยวกับพรรคแล้ว
อืม อืม
นะครับแต่หลังจากนี้ผมว่าจะไปคุยอีกครั้งหนึ่งบอกว่าพี่สมชาย
อืม อืม
พี่จัดรอบนี้ก็ขออีกสักรอบสุดท้ายแล้วนะอย่าไปจัดเลยพี่
ไอ้รวมพลคนไม่เอาสาธิตเนี่ยนะ
ครับผมให้จัดอีกสักครั้งตามที่นัดไว้ก็พอแล้วหลังจากนี้ผมว่าจะไปเจรจาว่ายุติกันได้แล้ว